สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ชั้นเดียวสวยๆนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ติดถนนเดินทางสะดวกสบายค่ะวิวดี มีความเป็นส่วนตัวด้วยค่ะทุกท่าน บรรยากาศปลอดโปร่งมากๆเลยนะคะ พื้นที่ขนาด 70 ตารางวาค่ะ อยู่บ้านปากทางสามัคคี ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวตกแต่งสวยงามพร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขกนะคะ 1 ครัวใน 1 ครัวนอก มีลานซักล้างค่ะ มีพื้นที่ให้จอดรถถึง 2 คันเลยทีเดียว ราคา 1,790,000 บาทค่ะ บ้านสวยพร้อมเข้าพักได้เลยนะคะ ท่านใดชอบความเป็นส่วนตัวชอบธรรมชาตินะคะ ต้องแปลงนี้เลยค่ะ ซื้อไว้สำหรับอยู่อาศัยได้สบายๆค่ะทุกท่าน สุดคุ้มเลยทีเดียว สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและไปดูแปลงจริงด้วยตนเอง ตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ